เท่านั้นแหละ
เหมือนเดิม
ถามโกโกไลบอกว่าน้องปอนไม่ได้ไป
คนกลับมาสงสารลุงป้า
ที่แรกอะหนูว่าจะไม่ได้ไปแต่ว่ากลัว
อืม
แล้วตัวเองเป็นคนสูญเสียใช่ไหม
แบบว่าพี่ก้าวช่วยงานแล้วไม่มีคนถ่ายคลิปให้แก
อืมใช่ เราต้องไปช่วยทำงานเนาะ
กลับ
แล้วก็ช่วย
ไม่มีคนดูแลเหมือนลุงป้า
ผู้หญิงทำกับข้าวอะไรแบบนี้
ใช่ใช่เดี๋ยวพี่ก็ตามไปตามพรุ่งนี้เพราะว่าพี่ไม่ได้ซักผ้าไม่ได้อะไรเลยไง
ความตรงนี้มันทำให้แค้น ทำให้แค้นทำให้อิจฉา
อืม มันก็เลย ไปวันพรุ่งนี้เอา
ก็เตรียมของไว้ค่ะอัน
จ้ะ
ทั้งๆที่ตัวเอง
ไหนที่เราเอาไป
ใช่
เป็นคนสูญเสีย
ก็เต็นท์อะไรนี่แหละ
เต็นท์
ไอ้เราที่เป็นพ่อเนี่ย
เสื่อไปปูอะไรแบบนี้หรือ
ปูข้างล่างเนาะ
แล้วเราที่เป็น
เดี๋ยว
หนูก็ไม่มีเสื่อ
พ่อเนี่ย
พี่ไปหาซื้อกระเป๋าด้วยพี่ไม่มีกระเป๋าใส่เสื้อผ้ามีแต่กระเป๋าลาก
เรารู้
วันนั้นกลับมาจากบ้านจะซื้อเป้นี่แหละแฟนก็บอกว่าไปซื้อข้างทางก็ได้มันมีเนาะ
ลูกไปฟังคำใครมา ลูกไป อะไรมาเรารู้
พอมาแล้วมันไม่มีร้านเขาปิด ก็เลยไม่ได้เป้
มันจะเอาชนะหรือไม่ชนะ
ทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณที่รับชมค่ะ
อืม นี่ก็เดี๋ยวไปเจอกัน
ปัญหาถึงเกิดทุกวันนี้นะครับ
คุยกับแอดเสือแล้วตอนแรกคิดว่าพ่อฟื้นไม่ได้ไปวันนี้ถ้าพ่อฟื้นไม่ได้ไปวันนี้ถ้าพ่อฟื้นไป
แล้วฝากถาม FC ด้วยฝากถามด้วย
จะไปตามพรุ่งนี้ อืม
ใครที่ว่าสงสารแม่น้องน่ะ
ไปเจอกันที่นู่นเด้อพี่เฟื่องเด้อ
จ้าจ้า
ที่สูญเสียน่ะ
เดี๋ยวไปเจอกัน
ใครบ้างบอกให้ แม่น้องพูดอย่างนั้น แล้วใครบ้าง
คุณพัก
ที่เห็น
พี่กันนพรสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
ลุงป้า ทำการชุกช่อน
นี่นะคะ
ศพ ใครบ้างเห็น ตอบตามาหน่อย ตอบตามมาหน่อย ที่สร้างองค์ปู่นะครับที่สร้างองค์ปู่เนี่ยครับ นี่องค์ปู่นะครับนี่ ใครล่ะครับเป็นเจ้าของครับเป็นเจ้าขององค์ปู่ครับมีไหม มีไหม
<laughs>
ขอให้ตาพูดบ้างสิ
อืม
ให้ตาพูดบ้างหน่อยนะ
อุ้ยอยากกินอันนี้น่ะ
ตาพูดในไลฟ์ด้วย อีก30 วัน จะเห็นดีกัน ใครพูดคำนั้น พูดกับหูพ่อเอง
เป็นความรู้สึกของตาชาญ
จะบังหูบังตาอะไรกันนักกันหนา คนเราให้อภัยกันบ้างสิ บ้านเมืองเจริญไม่ดีไหม
อืม
จะให้กลับไปอยู่ที่เดิมดีไหม
เสียงชัดเจนนะครับ
เห็นเขาลำเขาร้องก็ว่าเขาขอทาน แต่ก่อนบ้านเมืองเรามีอย่างนี้ไหม
คุณมารีพร
แทนที่พี่น้องจะมารักกัน
กดไลค์มาฝากกำลังใจครับรัตนาครับขอบคุณครับ
แทนที่ชาวบ้านจะมาเข้าใจกัน
มาฟังความรู้สึกตาชาญ
แล้วเมื่อไหร่บ้านกกอกมันจะเจริญ อำเภอดงหลวงมันจะเจริญ ความอิจฉาริษยา
มาฟังตาชาญพูด
ลดทิฏฐิมานะมาหน่อยนะ
ตาฝากมาต่อยด้วยเด้อ
ได้ครับ ตายอม คนคงเห็น ครอบครัวตาเคยรักกันมา เห็นยายเห็นตาเห็นยายเห็นตาเห็นตาเห็นยาย แต่ทุกวันนี้เป็นเพราะอะไร คนเขาคงรู้ คนเราทำความดีมันทำยากนะครับมันทำยาก นี่แหละ คนถึงได้ตัดสินใจ ทำดีทำไปทำไม ทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไป
มีแต่ประชาชน
เพราะอะไร เพราะเราทำดีไม่มีใครเห็น
นะคุณเสเดเซ่นะ
คนที่เห็นความดีของเรามันหายากนะครับมันหายาก กว่าจะสร้างองค์ปู่นี้ได้มานะครับ ไม่ได้ง่ายนะครับแรงศรัทธาจาก FC จากลูกหลาน ทั่วประเทศทั่วโลก แล้วตาอยากจะถามว่า ใครเป็นเจ้าของ มีใครเป็นเจ้าขององค์ปู่ไหม องค์ปู่ปริจิตร มีไหม บางคนทุบภายใน30 วัน ย้าย ไม่ทุบ ก็ต้องเสียค่าอะไร บางคนร้องไห้บางคนหัวเราะ อย่าพึ่งครับ เหตุมันยังไม่เกิดนะครับ เมื่อไหร่เขามาทุบวันนั้นเราคอยร้องไห้นะครับ วันไหนเขาไม่มาทุบ วันไหนยังอยู่ตรงนี้เราก็สาธุนะครับ คือเราได้ตกลงกันแล้วนะครับ กับ เจ้าที่ป่าไม้นะครับ ภาค 4ขอนแก่นนะครับ ลงประชามติแล้วกันนะครับ โดยทางเจ้าที่ป่าไม้ ได้มอบให้ทางจังหวัดนะครับ ทางจังหวัดมอบให้อำเภอนะครับ อำเภอมอบให้เทศบาลนะครับ เทศบาลมอบให้สภาตำบลให้กำนันผู้ใหญ่บ้าน ลงประชามติกันไปแล้วนะครับ ใครไม่ลงมายกมือก็ถือว่าสละสิทธิ์นะครับวันนั้นนะครับใครจำได้ไหม วันนั้นมีคนยกมือให้ทุกคนเดียว จาก32คนนะครับ นอกนั้นผ่านหมดนะครับ แล้วจะมาว่า อันนั้นเป็นแค่องค์ประกอบ แล้วเราจะเอาความยุติธรรมตรงไหนครับมา ในเมื่อเราอยู่ข้างล่าง เสนอขึ้นไปข้างบนข้างบนทำไมไม่รับ อันนี้เป็นความคิดของชาวบ้านองค์ปู่อยู่กับใครครับอยู่กับชาวบ้านครับ อยู่กับชาวบ้านนะครับ เราผิดเพราะอะไรครับ เราผิดเพราะเรารู้เท่าไม่ถึงการ เราไม่ได้ไปขออนุญาตนะครับ เรานึกว่าสร้างไปเพื่อให้คนมาเที่ยวมาอะไร กราบสักการะบูชาไหว้ขอพร
พรุ่งนี้ค่ะ พรุ่งนี้
เราไม่นึกว่าปัญหาจะใหญ่โตถึงขนาดนี้นะครับ แต่มาทุกวันนี้ ทำไมปัญหามันเยอะแยะเกินเนาะ ตาก็เคยบอกแล้วว่าสร้างองค์ปู่ ก็ไม่ใช่เงิน ลุงป้าคนเดียว FC ทั้งประเทศทั้งโลก ที่ร่วมกันบริจาคสร้างนะครับ แล้วปัญหาทุกอย่างทำไมมาลงที่ลุง
คือความรู้สึกของ
ถามหน่อยว่า
ตาชาญนะครับทุกคน
ใครเป็นคนสร้าง องค์ปู่นะครับ สร้างแล้วได้อะไรเพื่ออะไรนะครับ ลุงเป็นเจ้าของไหม
เสือฝากด้วยนะ
มีไหมว่าลุงเป็นเจ้าของลุงเคยประกาศไหม ลุงไม่เคย ป้าไม่เคย แต่ในเมื่อเราแพ้คดีเราก็ต้องยอมรับ ถ้าหากทางการให้รื้อ ก็จำเป็นนะครับ เพราะเราไม่มีอำนาจที่จะมา
มันกันเรือจุกเลย
เหนี่ยวรั้งไว้ได้นะครับ
กันเรือจุกเลย
อันนี้นะครับฝากให้ข้อคิดกับ FC นะครับ แล้วก็คนที่ศรัทธานะครับ สำหรับคนที่ไม่ศรัทธา
มาฟังความรู้สึกของตาชาญนะฮะ
เขาก็ นั่นแหละแค่เห็นภาพเฉยๆ เขายังเจ็บตาเลยนะครับ อันนี้คือความจริงนะครับ
กล่าวถึงองค์ปู่นะฮะ
คนที่รักกันมันก็รักนะครับ คนที่ศรัทธาก็ศรัทธา ก็มันเป็นส่วนบุคคล เราก็ไม่ได้บังคับใครว่าให้มาศรัทธาทั้งหมดนะครับ คนภาคอีสานเรา ก็ศรัทธา ส่วนมากนะครับศรัทธานะครับ พญานาคองค์ปู่ปริจิตรนาคานาคราชนะครับ
ตา มีใครอยู่ในบ้าน
ไปเลยไม่มี
โทรศัพท์อยู่นั่นไหม
ขอบคุณนะคะที่รับชมในช่องหนูนาพาไปดูค่ะ
อยู่ครับอยู่
เพชรสมรทีวีนะคะ
เดี๋ยวตาพูดไปมากมาย ถ้าใครอยากจะเอาไปพูดเอาไปเล่นก็เอาไปเลยครับตาไม่ได้หวงครับตาพูดออกไปด้วยความด้วยใจจริงของตาครับ ที่ลุงป้าไปตาก็ไม่ได้เหนียวหลังลุงป้าเลยนะครับ ไปเถอะลูก ไปเพื่อความสบายใจของลูก นะ บางที คนเราอาจจะผ่อนลงมานะครับ คือไม่เห็นแล้ว มันก็อาจจะผ่อนคลายลงมานะครับ ให้ลูกไปสร้างไว้เถอะนะ วันไหนเราร้อนเราก็ไปพักผ่อนเราก็ไปอยู่บ้าน แต่ถามว่า รู้สึกเป็นยังไงใจหายไหมใจหายครับ เห็นลูกเก็บของใจหายไหมครับใจหายครับ อันนี้คือความรู้สึกของคนเป็นพ่อนะครับ แต่ก็พูดกับลูกสาวแล้วเมื่อเช้าว่าพ่อจะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวพ่อจะดูแลบ้านให้ พ่อจะดูแลบ้านให้ แขกมาพ่อก็ต้อนรับแขก แล้วก็ขอฝาก FC ว่า ใครที่เคยยุยงใส่ร้าย ว่าลุงอย่างนั้นอย่างนี้ว่าป้าอย่างนั้นนี้ ก็ขอพอทีเถอะครับ พอทีเถอะ เรารู้หมดนะครับปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในหมู่บ้านเรา ที่เราสร้าง เราก็บอกอยู่แล้วว่าเรารู้เท่าไม่ถึงการ เราไม่คาดคิดว่าจะเกิดปัญหาใหญ่โตถึงขนาดนี้ จะเลื้อรังถึงขนาดนี้ อันนี้ผ่านมาเป็น2 ปี 3 ปีแล้วเนาะ ก็ยังไม่จบไม่สิ้น
ไปตาลงไล่ไปหานอน เขามาอยู่แล้วนอนได้
ครับสำหรับวันนี้นะครับตาก็จะลงไลฟ์ก่อนนะครับ
อ้าว
ตาก็จะลงไลฟ์ก่อนนะครับก็หลานสาวบอกว่า
ลงจริงๆด้วย
ก็ลงไลฟ์กันเอาไว้ตอนเที่ยงค่อยคุยกันใหม่นะครับ ค่อยคุยกันใหม่นะครับขอบคุณนะครับ
ลงไว้
FC นะครับ
สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ยังมาถึง8 นาทีอยู่
ขอบคุณ FC ที่มากดไลค์ให้ตานะครับ
Subscribe ช่องเฟื่องบุญชู Channel ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
แล้วก็